ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขบ้านยางช้าย หมู่ที่ 1 ตำบลยางช้าย พอสังเขปดังนี้ ประวัติความเป็นมา หมู่บ้านยางช้ายตั้งอยู่ริมทางซ้ายของลำบึง ซึ่งเป็นลำบึงเดียวกับบึงรำมะสัก ถ้าหันหน้าตามลำบึงขึ้นไปทางทิศเหนือ ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายของบึงจะมีต้นยางขึ้นมากมาย แต่ฝั่งขวาเป็นพื้นดินที่ไม่สมบูรณ์ ชาวบ้านจึงถากถางจองที่ดินทางฝั่งซ้ายมากกว่า เพราะดินดีเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม และชาวบ้านก็ตั้งบ้านเรือนอยู่กันมาก จึงเรียกหมู่บ้านนี้ว่า บ้านยางซ้าย แต่ต่อมาเพี้ยนเป็นยางช้าย แต่ยังมีการใช้คำว่ายางซ้ายอยู่อีกมากมาย จำนวนประชากรอาชีพรายได้ บ้านยางช้ายมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 175 ครัวเรือน ประชากรชาย 233 คน จำนวนประชากรหญิง 270 คน รวมประชากรทั้งสิ้น 503 คน มีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีจำนวน 6,865 บาท ข้อมูลจปฐ.ปี 2562 ข้อมูลกลุ่มในหมู่บ้านประกอบด้วย 1. กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านยางช้าย หมู่ที่ 1 ตำบลยางช้าย 2. ฌาปนกิจสงเคราะห์หมู่บ้าน 3. อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน 4. ตำรวจชุมชน 5. เงินกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ 6. ชมรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อปพร 7. ชมรมผู้สูงอายุ 8. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านยางช้าย 9. คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน ผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น ด้านที่ 1 ระบบมาตรฐานงานชุมชน ตัวชี้วัด ผ่านการรับรองตามระบบมาตรฐานงานชุมชน มชช บ้านยางช้ายได้สมัครเข้าสู่ระบบมชช ปี 2562 และผ่านเกณฑ์การประเมินระดับจังหวัดเรียบร้อยแล้ว ด้านที่ 2 ด้านเศรษฐกิจชุมชน ตัวชี้วัด 2.1 กิจกรรมสร้างสัมมาชีพที่เป็นรูปธรรม บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการเพาะปลูกข้าวและพืชผักสวนครัว ไว้บริโภคภายในครัวเรือนจำนวน 165 ครัวเรือน และมีการจำหน่ายพืชผัก สามารถเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนเป็นเงิน 500 ถึง 700 บาท ต่อครัวเรือน ตัวชี้วัด 2.2 การจัดทำบัญชีครัวเรือน ประชาชนในชุมชนบ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 จัดทำบัญชีครัวเรือนจำนวน 165 ครัวเรือน คิดเป็น 100% จึงบรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัด 2.3 การส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ชุมชนบ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีจุดท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเยี่ยมชม สำหรับนักท่องเที่ยวไว้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการจัดงานประเพณีลอยกระทง งานวันสงกรานต์ และงานประจำปีณวัดยางช้าย ด้านที่ 3 ด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในชุมชน ตัวชี้วัด 3.1 การเสริมสร้างสภาพแวดล้อมชุมชนที่ดี มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของชุมชน โดยมีการดำเนินงานคือ บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการจัดกิจกรรมดูแลความสะอาด และกิจกรรมจิตอาสาทุกวันที่ 10 ของเดือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อดูแลและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งมีการคัดแยกขยะในครัวเรือน ตัวชี้วัด 3.2 ระบบโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอต่อความต้องการ มีน้ำอุปโภคบริโภค จากข้อมูลกชช2ค ปี 2562 บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 ทุกครัวเรือนในชุมชนมีไฟฟ้าและน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดปี คิดเป็น 100% มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดคือ ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญจำนวน 1 แห่ง ด้านที่ 4 ด้านสุขภาพอนามัย ตัวชี้วัด 4.1 ระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสุขภาพ จากการมีส่วนร่วมของชุมชน บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพของคนในชุมชน จากการร่วมมือทั้งภาครัฐและภาคประชาชน โดยมีอสม.จากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษานวมินทราชินี ยางช้าย และอบต.ยางช้าย ให้การสนับสนุนเช่น การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเป็นต้น ตัวชี้วัด 4.2 ครัวเรือนเข้าถึงหลักประกันสุขภาพ ทุกครัวเรือนสามารถเข้าถึงหลักประกันสุขภาพ หากเจ็บป่วยเบื้องต้น สามารถใช้บริการที่สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี ยางช้าย และมีการออกติดตามดูแลผู้ป่วยติดเตียงในชุมชน ในชุมชนมีผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 2 ราย โดยได้รับการดูแลและการช่วยเหลือทั้งในชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ ด้านที่ 5 ด้านศาสนาวัฒนธรรมและประเพณี ตัวชี้วัด 5.1 ประชาชนในหมู่บ้าน รู้รัก สามัคคี ปฏิบัติตามค่านิยม นับถือศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวบ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 ทำกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ วัดยางช้าย ตัวชี้วัด 5.2 การมีวิถีชีวิตแบ่งปันเอื้อเฟื้อ เอื้ออาทร ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนได้รับการช่วยเหลือ บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 จัดทำทะเบียนผู้ด้อยโอกาสหรือผู้พิการในชุมชน สรุปมีผู้พิการทั้งสิ้น 11 ราย แยกเป็น ชาย 5 ราย หญิง 6 ราย มีผู้พิการและป่วยเรื้อรังทั้งสิ้น 8 ราย แยกเป็น ชาย 3 ราย หญิง 4 ราย โดยได้รับการดูแลและช่วยเหลือจากทั้งในชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ ตัวชี้วัด 5.3 การอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชุมชน บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของชุมชน คือการจัดประเพณีลอยกระทง และการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ ณ วัดยางช้าย ด้านที่ 6 ด้านการพัฒนาคนในชุมชน ตัวชี้วัด 6.1 การจัดการความรู้ มีการรวบรวม บันทึก และเผยแพร่ ภูมิปัญญาท้องถิ่น บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 เป็นหมู่บ้านที่มีกลุ่มแม่บ้านขนมไทย มีการสืบทอดอาชีพและภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น การคิดค้นประดิษฐ์เครื่องโรยฝอยทอง การบันทึกองค์ความรู้ไว้เพื่อการถ่ายทอด องค์ความรู้ให้แก่ผู้อื่นที่สนใจต่อไป ตัวชี้วัด 6.2 การบริหารจัดการหนี้ บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการจัดตั้งกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน 3 กองทุน ดังนี้ 1. กองทุนสัจจะออมทรัพย์ 2. กองทุนเงินล้าน 3. กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ทำให้สมาชิกกลุ่มนี้มีเงินออมและมีเงินเพื่อนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ ด้านที่ 7 ด้านการบริหารจัดการ ตัวชี้วัด 7.1 การจัดระบบฐานข้อมูลภายในชุมชน มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนและมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยน บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการจัดเก็บข้อมูลด้านต่างๆ เช่น ประวัติหมู่บ้าน โครงสร้างคณะทำงานด้านต่างๆ กฎระเบียบกองทุน ตัวชี้วัด 7.2 การจัดทำแผนชุมชน มีตัวแทนของชุมชนเข้าร่วมในการจัดทำแผนชุมชน บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 มีการประชุมประชาคมแผนชุมชนเป็นประจำทุกปี เพื่อติดตามการดำเนินงานและปรับแผนเป็นประจำทุกปี ตัวชี้วัด 7.3 การจัดสวัสดิการภายในชุมชน มีผู้ด้อยโอกาสภายในชุมชนได้รับความช่วยเหลือ บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 จัดตั้งกองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านจำนวน 1 กองทุน การดำเนินงานกองทุนคือ เมื่อมีคนในครัวเรือนสมาชิกกองทุนฌาปนกิจหมู่บ้านเสียชีวิต โดยจ่ายเงินช่วยเหลือศพละ 20 บาท โดยญาติผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินจำนวน 10,000 บาท ด้านที่ 8 ด้านความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน คณะกรรมการหมู่บ้านยางช้ายหมู่ที่ 1 ได้คุ้มครองทรัพย์สินอันเป็นสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน โดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการคุ้มจัดเวรยามดูแลทรัพย์สินต่างๆของหมู่บ้าน ความสำเร็จของการพัฒนาหมู่บ้านเกิดจากปัจจัยต่างๆ ดังนี้ 1. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน และเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน ด้วยความเอื้ออารี สามัคคีและแบ่งปันซึ่งกันและกัน 2. หมู่บ้านมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ 3. หมู่บ้านมีการออมทรัพย์ในรูปแบบของออมทรัพย์หมู่บ้าน 4. หมู่บ้านมีระบบการทำงานเพื่อพัฒนาเป็นระบบ มีการคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ และปฏิบัติร่วมกัน ภายใต้กระบวนการแผนชุมชน 5. คนในหมู่บ้านได้รับการดูแลจากสวัสดิการของหมู่บ้านและชุมชน หน่วยงานภาครัฐ อย่างสม่ำเสมอ 6. ชุมชนมีความอบอุ่น มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในครอบครัว และเป็นครอบครัวปลอดยาเสพติด นี่คือผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านยางช้าย หมู่ที่ 1 ตำบลยางช้าย